มาถึง ต่อยกันคนละทีครับโอ้คราวที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจแฟนมวยสักเท่าไหร่ครับ ในต้องบอกว่า ผลการชกของพี่เอ็มครับอาจจะไม่พอใจฟอร์มตัวเองครับ นี่มาถึงแรกเลยครับ
นี่ครับแม่พี่เอ็มพาราไดซ์มีจังหวะถีบโอ้โห โอ้โหตัวเล็กถีบตัวใหญ่ครับกระเด็นมาถึงนี่ครับ ถึงเกือบผู้บรรยายครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหมีจังหวะวางแข้งขวาสวยๆแล้วก็ถีบทำลายจังหวะนี้ฮะเตะขวาต่อยขวาครับ ไสวนี่คือ ทีเด็ดของเขาอยู่ที่วงในครับ เจอหมัดเจอแข้งโอ้โห นี่กะหวดก้านคอเลยครับ
โอ้โหวันนี้ เอ็มพาราไดซ์มาแบบว่ามาเหนือเลยนะครับในช่วงต้นเกม ออกอาวุธเยอะ สวัยพยายามจะใช้ความใหญ่ครับโถมเข้าใส่ แต่ว่าอย่างที่เรียนไว้ว่าความเป็นมวยนั้นอยู่ที่น้ำเงินแล้วครับเอ็มพาราไดซ์แก แล้วครับมีหมัดเสริมเข้ามา แล้วครับเปิดเกมเดินชนต่อครับ มีความมุ่งมั่นสูงครับสวัยใจร้าย
ดูสายตาครับความมุ่งมั่นครับ ตานี่เขม็งครับ กำหนดชก3ยกครับยังยิ้มได้ครับ เตะได้เตะไปครับ ขอวงในครับขอวงในโอ้โหนี่ครับตัวใหญ่เตะแล้วมีปัญหาครับโอ้ เอาครับคนละทีเกี่ยวได้แล้วเข่า ตีดันออกไป
โอ้โหดูครับโอ้โหแข้งขวาของเอ็มครับ แม่เตะเมื่อไหร่ก็เข้าทุกดอกเลยครับ แต่ว่ายังหยุดสวัยไม่ได้ครับ เพราะด้วยความใหญ่แหละครับตัวเล็กตัวใหญ่นี่ ตัวเล็กต้องนี่แหละครับโดนเกี่ยวล้มลงไป
โอ้โห
โอ้โหพยักหน้าด้วยครับบอกสบายนะครับ
ลูกนี้โดนก่อนนะครับแล้วก็มาเอาคืนครับเตะกวาดล่างเดินชนครับ ชวนทะเลาะ เข้าหลวมโดนขวาล่างเอาขวาคืนไปอีกแม่ โอ้คุณนี่สนุกเลยครับวันนี้ เอ็มเริ่มจะหายใจยาวๆแล้ว สวัยเดินโยงเข้าหาครับมั่นใจมากแต่บริเวณใต้ตาซ้ายจะมีบวมขึ้นมาแล้วครับ
เชื่อเหลือเกินครับว่า4คนสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครต้องบอกว่าหมูแน่นอนครับหลุดเข้ามารอบนี้แล้วครับแข็งทุกคนครับ หลุดแล้วโดนลงโทษครับเอาครับตัวเล็กโดนแล้วชักมีแกว่งครับ
ก็พยายามจะเดินเบียดครับ แม่แต่ว่าต้องระวังแข้งของเอ็มด้วยครับอ้าวซ้ายก็มาครับไม่ใช่มีแต่ขวาอย่างเดียว ก็เตะแล้ววนครับ ตีหัวเข้าบ้านครับเอ็มพาราไดซ์ ตัวเล็กกว่าไม่ยอมแลกไม่ปะทะด้วยเลยครับ
ขยับเดินให้เร็วขึ้นครับ ขยับเดิน ขวาไม่ถึงอีกเอ็มมาใส่ความพลิ้วครับออกข้างๆไปก่อนหมดยกที่หนึ่งครับ
ยกที่2ครับเป็นอย่างไรครับ
ก็น่าสนใจครับว่าเอ็มพาราไดซ์เนี่ยเตะไสวใจร้ายสะเทือนหรือเปล่าเพราะใหญ่เหลือเกินนะครับแล้วพอโดนอาวุธของไสวเนี่ยมียุบมีแผ่วไหมนะครับตัวเล็กตัวใหญ่น่าสนใจตรงนี้ครับแม่แต่ด้วยความปราดเปรียว ของเอ็มพาราไดซ์ครับ เชื่อว่าถ้าเกิดเดินช้านี่ไม่เป็นผลดีเลยครับของไสวนะฮะต้องถึงตัวต้องเร่งเกมให้เร็วกว่านี้ครับ อาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไป
ทีมงานบอกให้เดินชนอย่างเดียวครับ แบบว่าเชิงไม่สนชนอย่างเดียว เบียดชวนทะเลาะไปเรื่อยต้องแบบนั้นครับแต่ว่าเอ็มพาราไดซ์นี่ออกข้างๆออกลีลาครับความเป็นมวยเหนือกว่าความพลิ้วคืนด้วยขวาครับดูครับโอ้โหนี่ครับ ฝังไปสองแข้งครับสวยมากครับลูกนี้
เอาครับเดินต่อครับ เตะได้เตะไปครับนไหวมาแล้วครับพี่สวัยล็อกวงในครับเอาครับตี โอ้โห เหมือนว่ามีจังหวะเกี่ยวเชือกยังไงครับเอาครับ
ไม่ได้ครับห้ามเกี่ยวเชือกครับผิดกติกาครับ เล่นเกมเร็วขึ้นครับไสวครับแม่ส่วนเอ็มนี่ก็ชาออกข้างครับเตะขาครับ เน้นช่วงล่างก่อนเลยครับ ดูขาของทั้งคู่นี่โอ้โหคนละไซส์เลยนะ เอาเดินต่อครับ
เดินให้เร็วครับไสว เอ็มบอกว่าฝีมือดีกว่าออกข้างๆออกลีลานี่ครับ ด้วยความที่ยังหนุ่มแน่นกว่าครับและมีความเป็นมวยมากกว่าด้วยครับออกไม่ปะทะครับ เขาเรียกว่าใช้เกมตีหัวแล้วเข้าบ้านเอ้ามัดขวาครับ แม่ไสวจิ้มขวาได้สวย เดินให้เร็วขึ้นครับ
เอาครับโดนบ้างครับ ขยับตอนนี้พยายามที่จะพลิ้วครับ MO นี่ครับเตะตัดล่างครับไสวครับ เดินต่อครับชักจะ ต้องบอกว่าบีบให้ทางนั้นเอ็มเนี่ยพลิ้วไม่ได้ครับโอ้โหพลิ้วอยู่ครับ หมัดมา
อาศัยลูกฉาบฉวยแล้วครับนี่ฮะดักเตะดักต่อยครับแล้วก็วนครับ ตีหัวเข้าบ้านครับแต่ว่ายังหยุดไสวไม่ได้ครับจับในได้แล้วครับเด้งตีนี่คือทีเด็ดของไสวครับวงในเอาตีได้ไหมเด้งตี
เอา
พยายามจะยกขาขึ้นมากันครับเอ็มพาราไดครับ โอ้โห
โอ้ได้ว่าเอ็มนั้นได้นอกครับแต่ว่าในนั้นไสวเดินเร็วครับโดนก่อนเขา ต้องลงทุนสูงหน่อยขวาไม่ถึงขวาได้เอาละครับวงในโอกาสของไสวมาแล้วต่อยลำตัวต่อยใบหน้า เอ็มต้านอยู่หรือเปล่าเอ็มประคองตัวไว้ก่อนครับมองเวลาไปด้วย
โอ้โหแรงขึ้นมาครับช่วงท้ายครับ
โอ้โหดูครับแกเดินดีเหลือเกินครับ เดินด้วยความมั่นใจครับ เอาละครับแต่ว่าเอ็มก็ตั้งรับได้ดีครับแข้งซ้ายเบิ้ลไป2แข้งครับโอ้โหแข้งนี้อ้าวดูจังหวะนี้ครับ ยังตีไม่ได้ครับ โอ้โหสมศักดิ์ศรีคู่ตัดเชือกจริงๆครับ เอ็มพาราไดซ์ ยังคงตั้งรับจับทางครับส่วนไสวก็ถึงตัว ตอนนี้พักหายใจหายคอแป๊บหนึ่งครับจังหวะนี้ดักเตะครับ ต่อยหมัดครับหมดยกที่ 2ครับ
ยืนรอชิงก่อนเลยครับ อีก3 นาทีเท่านั้นครับโอ้สถานการณ์ยังมองไม่ออกนะครับหนุ่ยเดโน
ใช่ครับเอาชิงดำครับยกที่3ยกสุดท้ายครับโอ้โหดูนะสวัยแก กาดมวยเดินเข้าไปนี่น่ากลัวมากครับเจอแข้งซ้ายของเอ็มครับเตะซ้ายโต้มาไม่เข้าครับนี่ฮะ เขาออกเร็วครับเอ็มอาศัยความปราดเปรียวว่องไวครับตัวเล็กแต่ชัดโอ้โหนี่ฮะดักเตะแล้ววนครับ แม่นี่ฮะเรื่องของอาวุธมวยวันนี้ต้องบอกว่าเอ็มนี่ทำได้ดีเลยฮะแข้งขวาตั้งกำแพงคาครับ ยังตีไม่เข้าครับสวัยครับ
เดินเร็วขึ้นกว่ายก1ยก2ด้วยนะครับสวัย พัก6 นาทีนี่กระชุ่มกระชวยขึ้นมาส่วนเอ็มพาราไดเองก็พลิ้วครับ ออกลูกพลิ้วออกลีลา แม่ข้างล่างบอกให้ออกบ้างครับ แข้งซ้ายสวย นี่แหละครับ อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งถอยครับถอยออกได้ เดินนี่1 นาทีแรกยังทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันครับสวัย
โอ้โหแต่
มาจังหวะนี้ได้ไหมซ้ายได้ ต่อยลำตัวตีนี่นะครับ กองเชียร์ของสวัยรอลุ้นวงในอยู่ครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้กองเชียร์น้ำเงินเฮเป็นการใหญ่ครับ ทั้ง พระจันทร์ฉายด้วยนะครับ
โอ้ดูครับไปเอาแรงมาจากไหนกันครับยกสุดท้ายครับหัวตัดล่างไปทีหนึ่งเดินต่อครับ เดินไปยิ้มไปอารมณ์ดีครับสวัยครับเดินต่อ แต่นั้นเอ็มครับโอ้โหดูครับก็ออกมาผ่อนเกมครับ เน้นที่วงนอกไม่ให้ถึงตัวแข้งซ้าย
ว่าไงครับ ทีมงานก็บอกให้เดินต่ออีก
ครับเอ็มพาราไดบอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วพี่ แต่พี่ยังไม่พอจังหวะนี้พยายามจะเกี่ยวแม่เกี่ยวไม่ล้มครับ เอาละครับ แม่ดูเหมือนทีมงานของทั้งสองฝั่งนะครับทั้งมุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงินก็มั่นใจนะครับ โอ้แบบนี้กรรมการ ตัดสินยากอีกคู่หนึ่งครับ
โอ้กรรมการนี่มีกรรมการสินชัยจุลวงศ์นะครับ เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วก็
มีกรรมการปรีชาสาวิกันครับอำนาจสายฉลาดและก็สินชัยจุลวงศ์นะสามท่านให้คะแนนด้านล่างนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวก็ ช่วงปลายแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนไปพร้อมๆกัน โอ้โหนี่ฮะดักเตะซ้ายครับ คือเตะเข้ามากกว่าแหละครับแต่ว่าทรงมวยครับ อาจจะดูหนีเยอะครับมันก็อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่ามองยังไงครับ คู่นี้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโบกครับ มั่นใจทั้งคู่ครับ เอาละครับ โอ้โหมวยคู่นี้สมศักดิ์ศรีคู่ตัดเชือกครับมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟครับ อีกไม่ถึง30 วินาทีสุดท้ายครับเราจะได้ทราบแล้วครับใครจะไปยืนรอชิงชนะเลิศครับรอเจอผู้ชนะระหว่างฉุยใต้กับทางด้านเสือดุสิต
คือกติกานี่มีเสมอไหม
ไม่มีนะครับพี่
ไม่มีนะ
ครับ
ต้องหาผู้ชนะให้ได้
ต้องหาให้ได้ครับ
แม่คู่นี้ผมว่า ถ้าดูตามเกมเนี่ย โอกาสที่คะแนนไม่เอกฉันท์จะสูงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คงจะไม่มีคะแนนเต็มนะครับ เอาละครับตอนนี้
ครับผม
แบกภาระให้กับกรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วครับ โอ้ก็ก้มกราบครับนี่ก็คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นบนสังเวียนนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับสู้กันมา3ยกเต็มๆแน่ชื่นชมหัวใจเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
กับเป็นคู่ตัดเชือกจริงๆครับ
ขอเสียงตบมือให้อีกครั้งครับผม
ชกกันได้สมศักดิ์ศรีมากนะครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะวันนี้ต้องชื่นชมทั้งคู่
ต่อยได้ ครับผม
นะครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
แล้วตอนจบที่สวยงามนะมีการกราบขอโทษกันนะเป็น
ใช่ครับ ว่าใครจะได้รับการชูมือแล้วก็ผู้ชนะไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศ
อยากจะให้พี่หนุ่ยจับหัวใจผมจริงนะเนี่ย
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากผมก็ตื่นเต้นพี่
ผมบอกว่า ถ้าผมเป็นคนประกาศผมก็สั่นอะตอนเนี้ย
โอ้โหน้าสวัยกำลังแกยังเหลือเยอะเลยนะ นี่ฮะ
นี่นะขอเสียงนะขอเสียงอยู่นะครับผมเขาเคยบอกผมแล้วนะถ้าเขาเข้าไปรอบชิงชนะเลิศ
โอ้โหนี่ต่อยอีกสักสองยกได้เลยนะ ครับพี่ ครับ
เขาจะขอเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินต่อย5ยกแบบนักมวยปกติเลย
ขนาดนั้นเลย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูครับ
นะตอนนี้นะครับคณะกรรมการก็รวบรวมคะแนนมาแล้วนะครับนะ ต่อไปจะเป็นการประกาศคะแนนของพี่หนุ่ยนะครับของพี่หนุ่ยนะ
เอาละครับแฟนมวยครับตอนนี้คะแนนมวยคู่นี้ครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกนะครับปีชาสาวิกันครับ ให้มุมแดง 28 ให้มุมน้ำเงิน 29 กรรมการท่านที่สองครับกรรมการอำนาจสายฉลาดให้มุมแดง 30 ให้มุมน้ำเงิน ให้มุมน้ำเงิน 28 ครับ
โอ้โห
กรรมการท่านสุดท้ายครับ
ท่านสุดท้ายครับท่านสุดท้ายครับ
กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการสินชัยจุลวงศ์ให้ฝ่ายแดง 28 ให้น้ำเงิน 29
เป็นอันว่า
ผู้ชนะเอ็มพาราไดซ์ครับ
เอ็มพาราไดซ์เป็นผู้ชนะครับผม นะ